สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าศักดิ์สยามเร่งทอท.เปิดบริการอาคาร Z1 กลางปี 66 รับผู้โดยสารพุ่ง 200,000 คนต่อวัน ศักดิ์สยามชิดชอบตรวจความพร้อมสนามบินสุวรรณภูมิเตรียมรับผู้นำเอเปกเร่งทอท.เปิดบริการอาคารเทียบเครื่องบิน Z1 กลางปี 66 จี้จัดหาอุปกรณ์ตรวจสอบคนเข้าเมืองภายใน 15 วันรับไฮซีซั่นลดแออัด 3 ตุลาคม 2565 นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยภายหลังลงพื้นที่สนามบินสุวรรณภูมิเพื่อตรวจความพร้อมการให้บริการกับผู้โดยสารขาเข้าและขาออกและการเตรียมความพร้อมการอำนวยความสะดวกในโอกาสที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพการจัดประชุมเอเปกโดยพบว่าทุกขั้นตอนดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพและสามารถบริหารจัดการได้ดีไม่มีปัญหาใดๆนายศักดิ์สยามกล่าวว่าปัจจุบันสนามบินสุวรรณภูมิมีผู้โดยสารขาเข้าขาออกเพิ่มขึ้นเฉลี่ย 1 ถึง 1.2 แสนคนต่อวันแบ่งเป็นระหว่างประเทศ 87,000 คนและในประเทศ 30,000 คนซึ่งทสพ.ยังมีขีดความสามารถในการรองรับได้อีกมาก โดยช่วงก่อนการแพร่ระบาดของโควิด -19 เมื่อปี 62 ผู้โดยสารอยู่ที่ประมาณ 200,000 คนต่อวันทั้งนี้คาดว่าในปี 2566 ผู้โดยสารจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติหรือมากกว่าเดิมโดยได้เร่งรัดให้บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือทอท.เปิดการใช้งานอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 1 หรือ Z1 กลางปี 2566 ซึ่งจะรองรับผู้โดยสารได้ประมาณ 15 ล้านคนต่อปีอย่างไรก็ตามเนื่องจาก Z1 เป็นอาคารสำหรับให้เครื่องบินมาเทียบจอดซึ่งผู้โดยสารที่เดินทางมากับเครื่องบินต้องนั่งรถไฟฟ้าไร้คนขับหรือ APM เพื่อเข้าสู่กระบวนการตรวจคนเข้าเมืองหรือตม.ที่อาคารผู้โดยสารหลักดังนั้นจึงได้มอบหมายให้ทอท.พิจารณาว่าจะสามารถจัดทำตม.ชั่วคราวได้ในพื้นที่ใดบ้างในระหว่างที่รอการเพิ่มช่องตม.ในอาคารผู้โดยสารหลัก นายศักดิ์สยามกล่าวต่ออีกว่าทสพ.มีช่องตม. 119 ช่องตรวจสามารถระบายผู้โดยสารได้ 7,140 คนต่อชั่วโมงแบ่งเป็นโซนตะวันออก 56 ช่องตรวจและสามารถระบายผู้โดยสารได้ 3,360 คนต่อชั่วโมงโซนกลาง 20 ช่องตรวจ 1,200 คนต่อชั่วโมงโซนตะวันตก 43 ช่องตรวจ 2,580 คนต่อชั่วโมง นอกจากนี้มีเครื่องตรวจหนังสือเดินทางอัตโนมัติ 32 เครื่อง แบ่งเป็นขาเข้า 16 เครื่อง และขาออก 16 เครื่อง อย่างไรก็ตามปัจจุบันทั้งช่วงเช้าบ่ายและเย็น จะมีสายการบินลงจอดที่ทสพ.พร้อมกันจำนวนมาก จึงทำให้เกิดความหนาแน่นในขั้นตอนของตรวจคนเข้าเมือง ซึ่งมอบให้กับสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย บริหารจัดการตารางบินหรือสล็อต ให้สอดคล้องกับความสามารถในการให้บริการส่วนงานต่างๆของทสพ.ด้วย นายศักดิ์สยามกล่าวด้วยว่าสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือสตม.ยอมรับว่าขณะนี้อัตรากำลังไม่เพียงพอได้ทำเรื่องไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือสตช.เพื่อแจ้งถึงความจำเป็นที่ต้องขออัตรากำลังเพิ่มแล้ว ส่วนปัญหาเครื่องตรวจคนเข้าเมืองอัตโนมัติไม่อ่านพาสปอร์ตรุ่นใหม่ของคนไทยนั้นทางกระทรวงการต่างประเทศแจ้งว่าได้แก้ไขด้วยการเชื่อมข้อมูลเรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามเบื้องต้นมอบให้จัดเจ้าหน้าที่ประจำเครื่องดังกล่าวบางจุดไว้ด้วย เพราะหากเกิดปัญหาทางเจ้าหน้าที่จะได้เข้าช่วยแก้ไขได้ทันท่วงที สำหรับเรื่องของอุปกรณ์เครื่องตรวจอัตโนมัติที่ไม่เพียงพอและมีการใช้มากกว่า 10 ปีมาแล้วได้แจ้งสตม.ให้ประสานทอท.เพื่อทอท.จะสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินการและจัดซื้อจัดจ้างต่อไป นายศักดิ์สยามยังกล่าวต่ออีกว่าได้เร่งรัดให้ดำเนินการแก้ไขปัญหาความแออัดในทุกเรื่องตามที่มอบหมายไปแล้ว โดยจะต้องแล้วเสร็จภายใน 15 วันหลังจากนี้เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางและสร้างความประทับใจให้แก่ผู้โดยสาร อย่างไรก็ตามได้มอบให้กับทอท.และกรมท่าอากาศยาน ซึ่งดูแล ท่าอากาศยานในภูมิภาคเตรียมพร้อมรับผู้โดยสารที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวภายในประเทศด้วย ซึ่งขณะนี้ทุกท่าอากาศยานมีความพร้อมแล้ว พร้อมกันนี้มอบให้กับกรมการขนส่งทางบก ดูการบริหารจัดการรถโดยสารสาธารณะให้เพียงพอกับปริมาณผู้โดยสาร รวมถึงตรวจความเข้มในเรื่องของค่าโดยสารด้วย อย่างไรก็ตามขณะนี้ได้แต่งตั้งคณะทำงานเพื่อติดตามความพร้อมในการรองรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทย รวมถึงควบคุมและแก้ไขปัญหาต่างๆ โดยจะต้องรายงานให้กับกระทรวงคมนาคมรับทราบทุกวัน ขณะเดียวกันได้มอบให้กับกพท.และทอท.จัดทำคลิปสั้น 3 นาทีเกี่ยวกับวิธีการปฏิบัติในการเดินทางเข้าออกประเทศไทย และประสานให้กับสายการบินนำคลิปดังกล่าวฉายบนเครื่องบินก่อนลงจอดที่สนามบิน นายศักดิ์สยามกล่าวว่าได้แต่งตั้งคณะทำงานเพื่อเตรียมความพร้อมและอำนวยความสะดวกด้านการคมนาคมขนส่งให้แก่ผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกโดยทสพ.ได้เพิ่มช่องตรวจอัตโนมัติ 19 ช่องตรวจเพื่อรองรับผู้เข้าร่วมประชุม แบ่งเป็นโซนตะวันออก 8 ช่องตรวจ โซนกลาง 4 ช่องตรวจ และโซนตะวันตก 7 ช่องตรวจ นอกจากนี้ได้เพิ่มหลุมจอดอากาศขนาดกลางและขนาดใหญ่เพื่อรองรับอากาศยานของคณะประมุขและผู้นำประเทศที่เข้าร่วมประชุม 120 หลุมจอด ทั้งนี้ยืนยันว่าทสพ.สามารถบริหารจัดการได้โดยไม่กระทบต่อการให้บริการเที่ยวบินพาณิชย์อื่นๆ และผู้โดยสารในส่วนของท่าอากาศยานดอนเมืองได้เตรียมพร้อมหลุมจอดอากาศไว้ 101 หลุมจอด รวมทั้งจัดมาตรการรักษาความปลอดภัยของหน่วยงานความมั่นคง ทั้งในกรณีปกติและฉุกเฉิน ความคืบหน้า ดัน 5 แยกลาดพร้าว ชินจูกุเมืองไทย ขุมทองจุดเปลี่ยนถ่ายสัญจรระบบราง 5 แยกลาดพร้าว ทำเลศักยภาพทางตอนเหนือของกรุงเทพมหานคร ขุมทองอสังหาริมทรัพย์ ขนาดใหญ่ที่มีบิ๊กเนมระดับแถวหน้าของประเทศไทย รวมตัวกันมากที่สุดอีกทำเลหนึ่ง เพื่อพัฒนาโครงการคอนโดมิเนียม รองรับส่วนต่อขยายของรถไฟฟ้าสายสีเขียว ตัดกับ MRT สายสีน้ำเงิน ดึงดูดลูกค้าคนรุ่นใหม่ ตอบโจทย์การอาศัยอยู่ในเมืองแนวเส้นทางรถไฟฟ้ากันอย่างคึกคัก ส่งผลให้ราคาที่ดินขยับขึ้นอย่างต่อเนื่อง สวนทางกับสถานการณ์โควิด -19 เศรษฐกิจชะลอตัว เมื่อเทียบกับราคาที่ดินช่วงก่อนมีรถไฟฟ้าสายสีเขียว พาดผ่านอยู่ที่ 5-6 แสนบาทต่อตารางวา แต่ปัจจุบันตารางวาละ 1 ล้านบาท โดยเฉพาะบริเวณศูนย์การค้าเซ็นทรัลลาดพร้าว และมีแนวโน้มปรับขึ้นได้อีก เพราะเป็นทำเลที่คนต้องการอยู่อาศัย และเดินทางเข้าใจกลางเมือง เชื่อมต่อไปยังพื้นที่อื่นได้อย่างสะดวก โดยไม่ต้องกังวลเรื่องของการจราจรที่ติดขัด ชินจูกุเมืองไทย ขุมทองจุดเปลี่ยนถ่ายทางราง แหล่งข่าวจากกรุงเทพมหานครเปิดเผย ฐานเศรษฐกิจว่า ห้าแยกลาดพร้าวถูกพลิกโฉมไปไกลด้วยอิทธิพลรถไฟฟ้าสายสีเขียวและสายสีน้ำเงิน ซึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญอีกทั้งอนาคตจะมีสายสีเหลืองเข้ามาเติมเต็ม ทั้งสร้างส่วนต่อขยายวิ่งรับส่งผู้โดยสารผ่านเส้นลาดพร้าวเข้าถนนรัชดาเชื่อมผ่านเข้ากับพหลโยธินกับสายสีเขียวทำให้บริเวณนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนถ่ายการสัญจรทางรางสำคัญ เพราะเป็นจุดกึ่งกลางดึงคนที่ใช้รถไฟฟ้าจากทุกสารทิศทั้งตะวันตกฝั่งธนบุรีฝั่งตะวันออกรวมถึงจากเขตกรุงเทพชั้นในเข้ามาเปลี่ยนถ่ายผ่านบริเวณนี้ ทำให้มีผู้คนคึกคักเดินกันขวักไขว่ทั้งกลางวันและกลางคืนทั้งร้านรวงขนาดใหญ่ขนาดเล็กร้านอาหารกินดื่ม ไม่มีหลับไหลทำให้เอกชนให้ความสนใจลงทุนคอนโดมิเนียมกันตลอดแนวประเมินได้ว่าได้เกิดการแซงหน้าฮับทางรางสถานีกลางบางซื่อหรือสถานีกรุงเทพอภิวัตรของรัฐบาลที่ต้องการใช้เป็นจุดดึงดูดนักลงทุนเข้าพื้นที่สะท้อนจากปัจจัยบริเวณปากทางลาดพร้าววงเล็บ5แยกลาดพร้าวเปลี่ยนจากตึกแถวเก่าเป็นคอนโดมิเนียมอาคารสำนักงาน Mixed Use กันอย่างอึกทึก และขยายวงออกไปมากขึ้น อนาคตที่นี่จะเป็นแหล่งงานใหม่ที่เติมเต็มและเป็นทั้งที่อยู่อาศัยในคราวเดียวกันทำให้มีทั้งคนซื้อที่อยู่อาศัยเพื่ออยู่อาศัยในราคาไม่สูงมากเพื่อเดินทางต่อโดยรถไฟฟ้าเข้าใจกลางเมืองขณะบางกลุ่มซื้อเพื่อปักหลักอยู่อาศัยทำงานรวมถึงการช้อปปิ้งในจุดเดียวอย่างไรก็ตามเมื่อสถานการณ์โควิดคลี่คลายการเปิดประเทศให้คนต่างชาติและคนไทยใช้ชีวิตได้ตามปกติจะเป็นความเจริญที่พลิกผันจากการนำที่ดินแปลงใหญ่ขึ้นโครงการกันมากขึ้นทำให้ที่นี่ถูกยกระดับเป็นชินจูกุเมืองไทยซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจากตัวแปรของผังเมืองรถไฟฟ้าการพัฒนาของเอกชน ปรับใหญ่ผังเมืองกรุงเทพสร้างได้8เท่า ในอนาคตยังเสริมความแข็งแกร่งปรับใหญ่ผังเมืองรวมกรุงเทพมหานครฉบับปรับปรุงครั้งที่4ที่มีเป้าหมายบังคับใช้ในปี 2567 อย่างช้าปี 2568 ยกระดับบริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่สีน้ำตาล ประเภทที่อยู่อาศัยหนาแน่นมากก่อสร้างอาคารสูงขนาดใหญ่พิเศษได้8เท่าของแปลงที่ดิน จากจตุจักรยาวไปจรดแยกรัชโยธินถือเป็นทำเลทองคำที่มีศักยภาพสูงส่วนสีผังปัจจุบันนั้นเป็นพื้นที่สีส้มที่ดินประเภทที่อยู่อาศัยหนาแน่นน้อยสร้างได้ 5-6 เท่าของแปลงที่ดินเท่านั้นและมีจุดเล็กๆเป็นพื้นที่สีแดงบริเวณศูนย์การค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวบนที่ดินสามเหลี่ยมติดถนนพหลโยธินของการรถไฟแห่งประเทศไทยที่สร้างความเจริญให้กับพื้นที่โดยรอบมาก่อนหน้านี้ อีกทั้งมียูเนียนมอลล์ศูนย์การค้ายอดนิยมและอาคารสำนักงานหลากหลายทั้งอาคารการบินไทยปตท.อาคาร Energy Complex กระทรวงพลังงานสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI เกิดขึ้นอยู่ก่อนหน้าและอนาคตกำลังพลิกโฉมจากที่ดินอีกหลายแปลงโดยฝั่งถนนวิภาวดีทะลุพหลโยธินเชื่อมรถไฟฟ้า BTS และ MRT สีน้ำเงิน ที่บริษัทสิงห์เอสเตทจำกัดมหาชนซุ่มพัฒนาซอยเฉยพ่วงอวดโฉมอาคารสำนักงานขนาดใหญ่ทันสมัย SOASIS เติมเต็มอาคารสำนักงานที่มีอยู่เดิมผนวกกับร้านค้าอาคารชั้นนำให้ดูมีคลาสแต่จับต้องได้ใจกลางเมืองของกรุงเทพตอนเหนือห่างกันไม่มากฝั่งของพหลโยธิน BTS Group อยู่ระหว่างกำลังก่อสร้างหมอชิดคอมเพล็กซ์ ตึกแฝดสูงใหญ่ Mixed Use ขนาดใหญ่รองรับคนทำงานในย่านนี้ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความชื่นชมยินดีนะครับและความก้าวหน้าของประเทศไทยที่จะก้าวสู่ประเทศที่เจริญรุ่งเรืองนะครับหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ